วิธีปลูกกระชายในน้ำ เพื่อสร้างรากกระชายให้แข็งแรง และเพื่อสร้างหน่อกระชายให้เติบโตขึ้นก่อนนำไปปลูกลงดินนะคะ เริ่มแรกภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นต้นกระชายอ่อนนะคะ ที่ยังเล็กอยู่นะคะ นำภาชนะใส่น้ำให้เกินครึ่งแก้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำต้นกล้าของต้นกระชายนะคะ ก็คือต้นเล็กนะคะ นำใส่ลงไปในน้ำค่ะ เห็นไหมคะว่าต้นกระชายอ่อนนะคะ รากยังไม่เยอะนะคะ รากยังไม่แข็งแรง สวยงามนะคะ ค่ะ แล้วก็อันนี้คือหน่อนะคะ เพื่อสร้างหน่อตรงนี้ให้เติบโตขึ้นก่อนที่จะนำไปปลูกลงดินนะคะ รากก็ยังอ่อนอยู่นะคะ สามารถเป็นต้นไม้ประดับไว้ในบ้านได้นะคะ ติดตามที่ช่อง Pearl Minimal Channel แห่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ